สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน
สุขสั้น
เข้าสู่บริษัทม่วนกรุ๊ปกำจัดคอมพานีนะครับบริษัทที่คน
ลงจ้าลงจ้าแทงค่ะแทงค่ะ
หน้าตาดี หน้าตาดีหน้าตาดีเขาเบิ่งกันนะครับ
แทงค่ะ
ผมอยู่กับผมประธานกรูเอา200
ขาเดียวดิ
สองขา
ขาละร้อย
ขาละ 200 ใจเย็น
เออว่าเนี่ย
ตัดก่อนได้ไหมล่ะเนาะ มาครับพี่น้องครับ มาดุนช่วยกัน
ห้องไหนอย่างปอกกับปอกที่ลา
อยู่
ปอกแปดนาว
เอ้ยบ่ดาวหรอก มันจะสิได้แหละพวกแปด
เปิด
หก กินได้บ่หก
ที่ไหนแล้วเนาะ ภาษาหก
จ่ายมา 200ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
หกโซกับปั๊ม
<laughs> มุมกล้องก็ขึ้นหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวได้ย้ายก็ลองเอาขึ้นอีกก่อน เอา
ว่าแต่ยังเงือกขึ้น ถามว่า รุ่น
<laughs> สะไคดึงเอาตองเก่าซะ สีมาแล้วอาปาก เอาลองเบิ่ง
แต่แล้ว
อาปาก
มันคือโลภมากเนาะเปิดเปิดเปิดเบ้าแล้ว
หก
โอ้ย
จ่ายมาครับ
ร้อย
600ครับ
ได้เลย
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
แต่แค่600
โอ้ยมือประท่านบ่ท่านเศร้าดีครับพี่น้อง
ไม่เศร้าหรอก
FC เพิ่นบอกว่าให้ทาครีมว่าซั่นว่ากะทาอยู่ตลอดแต่ว่ามันบ่เศร้าไหมครับ มันสิเป็นแต่หน้าหนาว หน้าร้อนมันบ่เป็น
เอาข้านี่ก็ปอกดีแท้ สร้างปอกแบบสามตาซ้อนไหมคะนั่นไหม
ตรวจบ่
แปดตรวจ
เอา มาเจ้าบ่รอดดอกยายคันเจ้าบ่ปอก หันหลังลูก
ปื๊ด
หันหลังมาหันหลังไงเนี่ย โอ้ย
มันเป็นจังไดกับข่อยนี่ปอกเด้ง
400ครับ
ฮะมันเป็นจังไดกับข่อยนี่ปอกเด้ง
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับบ่ทันเสียอยู่ดิ
ว่าก็เล่นนึงไงจะสบอกได้ถอ
<laughs>
พออยู่ดิ
เอา
มองหน้า
<laughs> โอ้ยกับปอกไงเนาะปวดแข้งปวดขาลูกเอ้ย ปวด ปวด โอ้ยเอาเบิดได้มา
ปอกวัดนี่แหละเล่งพ่อ
สูบไป
เปิดเบ้า
เกต ข้าไปล็อกจอก สี
วัดว่า
วัดว่าเออเอาโอ้ยยังแข็งอยู่เว้ย
แข็งถึงว่า
แข็งปิ๊กคนเนี่ย
อ้าว เอาไหมจ๊ะ
เอาครับ ห่วย เอา
ปอกมันดู
เป็นไงสัน
นี่ละ
เนาะ
นี่ละสีตีน
ปอกบ่ใหญ่ บอดดิ
เข่าเก่าเก่าเขาอย่างดี
เอาแต้มสูงอยู่ดอก6แต้มบุญดอก
หนา อือ
เท่าไหร่ยาย9แต้มแต่โอ้ ว้ายส้นเสย
เดี๋ยว
ปาดโถ่
แข็งคักเด้อประท่าน ป๊อกเด้งสู่เราบ่ได้อีหลีติ
เอา ตึม ตึม แม่มเจ้าวะ
เอาเก้าตัวน่ะ
แบ่งเครื่องลูก มีมา
ออกมาลูก
แค่ไม่รอดแน่ อ้าปาก อ้าปากมา
เปิดเปิดเปิด
อ้าปาก โอ้ตัวเก่าเลยวะ ตัวเก่าตาแรกกี่พี่แรกเออ
หกดิ
อันนี้แบบนี้แหละ ป๊อก8กับ6แต้ม
หาแต้มวันนี้
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับว้ายมันคักเหลือตัวเนี่ย